วันนี้พามาป้ายยาบอนไซจิ๋วสวยๆนะครับเป็นบอนไซดอกอย่างการทำบอนไซจิ๋วกุหลาบแคระครับเพื่อนๆกุหลาบแคระนั้นข้อดีของเขาก็คือโคนของเขาที่มีความสวยงามมากๆเลยนะครับเวลาเราเลี้ยงกุหลาบพวกนี้นะครับพอได้โคนที่ต้องการแล้วนะครับเคล็ดลับก็คือให้เราตัดเขียงนะครับตัวลำต้นเขาเพื่อที่จะสร้างยอดให้เขาแตกออกมาแบบนี้ครับพอเราสร้างยอดออกมาเนี่ยเราไม่ต้องเล่นกิ่งยอดเยอะนะครับแค่กิ่ง2กิ่งแบบนี้ครับแล้วก็ให้เขาสร้างพุ่มขึ้นไปได้เลยครับ เวลาพุ่มที่ขึ้นไปเนี่ยเราไม่ต้องคอยริดให้เขาสั้นนะเพราะว่าต้องมีระยะให้เขาออกดอกนิดนึงเพื่อให้เกิดความสวยงามแบบนี้เลยนะครับพอได้พุ่มที่สวยงามแล้วเราต้องย่อเขามาไว้ในกระถางเล็กๆครับซึ่งนะครับกระถางเล็กๆเหล่านี้วิธีการย่อก็คือให้เราใช้กรรไกรครับตัดรากเขาทีละรากครับเพื่อนๆตัดรากหนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็กลบดินไว้นะครับหรือด้วยกลบด้วยขุยมะพร้าวครับกลบไว้สักประมาณ 1-2 อาทิตย์ครับหลังจากนั้นเราก็ตัดอีกรากหนึ่งตัดวนไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆให้คำนวณให้ขนาดเนี่ยใกล้เคียงกับกระถางที่เราจะนำไปลงนะครับเพื่อนๆพอตัดครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับวนครบวงกลมแล้วเนี่ยเราค่อยนำเขาขึ้นมาใส่กระถางแบบนี้เลยนะครับเวลาเรายกขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีรากฝอยเล็กๆสีขาวครับแสดงว่าตัวรากพวกนั้นเนี่ยโอกาสที่เขาจะโตจะรอดเนี่ยก็สูงมากเลยนะครับริดใบเขาออกด้วยนะครับเพื่อลดการคายน้ำแล้วก็พวกดอกต่างๆเนี่ยในระยะแรกเราต้องริดออกให้หมดนะวางไว้ในที่ร่มครับลดด้วยน้ำยาเร่งรากผสมน้ำเยอะๆหน่อยนะครับลดไปเรื่อยๆครับใช้ดินอะคาดามะก็ได้ครับในการเลี้ยงในระยะแรกครับเป็นดินที่มีความเค็มต่ำแล้วก็ระบายน้ำได้ดีแบบนี้เลยนะครับก็จะได้บอนไซจิ๋วสวยๆนะพอเขาแตกยอดแตกใบดีแล้วเราค่อยนำออกแดดครับส่วนปุ๋ยที่ใช้ก็ใช้พวกดินปุ๋ยอะคาดามะก็ได้นะครับเป็นปุ๋ยละลายช้าครับ สูตรเสมอก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเป็นสูตรเร่งดอกครับสูตร16 16 16เลยก็ได้เพราะว่าตัวรากตัวลำต้นเขาจะได้แข็งแรงไว้ด้วยนะครับส่วนการเลี้ยงการดูแลบอนไซหรือการ ทำบอนไซโดยละเอียดเป็น6บทพื้นฐานเนี่ยนะครับสำหรับมือใหม่ถ้าใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้ทางเพจฟ้านะทางกล่องข้อความหรือจะโพสต์ไว้ใต้คอมเมนต์นะฮะในเพจฟ้านี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่ง6บทพื้นฐานไว้ให้ส่วนอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงต้นพันธุ์นะครับ ตัวกุหลาบแคระเนี่ยเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับ